กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
รู้หรือไม่ ศาลปกครองเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงยุติธรรม
สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องการสอบถามข้อมูลในเรื่องใดคะ
สวัสดีค่ะพี่ หนูขอสอบถามเป็นความรู้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าวันนี้หนูนั่งรถผ่านถนนแจ้งวัฒนะ แล้วเห็นอาคารศาลปกครองกับอาคารกระทรวงยุติธรรมตั้งอยู่ตรงข้ามกัน เลยสงสัยค่ะว่าศาลปกครองเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมหรือเปล่าคะ
ขออธิบายให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าศาลปกครองเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ ซึ่งศาลปกครองเป็นองค์กรตุลาการเหมือนกับศาลยุติธรรม แต่แยกต่างหากจากศาลยุติธรรม มีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีปกครอง และปกป้องคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและประโยชน์สาธารณะ รวมทั้งมีหน้าที่ในการวางหลักปฏิบัติราชการทางปกครอง เพื่อป้องกันและลดการเกิดคดีปกครองอีกด้วยค่ะ
โห หนูเข้าใจผิดมาซะนานเลย อย่างนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าศาลปกครองเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงยุติธรรม ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ยินดีให้บริการค่ะ
ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจ ใส่ใจประชาชน สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
เอาล่ะค่ะเข้าสู่ช่วงเวลากฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครองกันต่อนะคะคุณผู้ฟังคะเรื่องของการดัดแปลงต่อเติมอาคารใดๆก็ตามเนี่ยนะคะดูเผินๆก็ก็เหมือนเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เล็กนะคะเนื่องจากว่าการดัดแปลงต่อเติมอาคารเนี่ยมีกฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะทีเดียวค่ะซึ่งถ้าหากว่าเจ้าของอาคารไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดหรือว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นไม่ได้ควบคุมดูแลหรือถ้าเขาทำไม่ถูกต้องนะก็ไม่ไปดำเนินการให้เด็ดขาดกับอาคารที่ดัดแปลงผิดกฎหมายเนี่ยก็อาจจะโดนฟ้องเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลกันได้เหมือนกันนะคะสำหรับคดีปกครองที่วิทยากรจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยเป็นกรณีของพนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งคือได้รับการร้องเรียนว่ามีการก่อสร้างดัดแปลงอาคารโดยผิดกฎหมายแต่สิ่งที่พนักงานดำเนินการ ก็คือเขาไม่ได้ใช้มาตรการที่เด็ดขาดในการจัดการกับผู้ที่ก่อสร้างหรือว่าดัดแปลงอาคารที่ว่านี้ก็เลยโดนฟ้องสิคะโดนฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองฐานละเลยต่อหน้าที่นะคะซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นรายนี้เนี่ยนะคะเขาจะละเลยต่อหน้าที่จริงหรือไม่อย่างไรสิ่งที่ทำไปแล้วมันพอหรือไม่เราต้องมาติดตามกันละค่ะวันนี้จะพูดคุยกับดร.อภิญญาแก้วกำเนิดผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนวิชาการคดีปกครองสำนักวิจัยและวิชาการสำนักงานศาลปกครองสัญญาณผอ.มาแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันท์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะค่ะผอ.คะเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะคะหลายท่านอาจจะอยากทราบว่ากฎหมายให้อำนาจเจ้าพนักงานท้องถิ่น ดำเนินการกับผู้ที่ดัดแปลงต่อเติมอาคารผิดกฎหมายเอาไว้ยังไงบ้างล่ะคะ
ค่ะขอเรียนคุณสุนันท์แล้วก็คุณผู้ฟังอย่างนี้นะคะ หากพูดถึงเรื่องของอำนาจตามกฎหมายของเจ้าพนักงานท้องถิ่นในเรื่องนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าค่อนข้างที่จะเป็นอำนาจที่เข้มงวดแล้วก็เด็ดขาดมากเลยทีเดียวเพราะว่ามาตรการขั้นสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะถึงขั้นที่จะสามารถ มีอำนาจเนี่ยให้รื้อถอนอาคารที่ดัดแปลงนั้นบางส่วนหรือว่าทั้งหมดได้เลยนะคะสร้างเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าต้องรื้อถอนนี่ก็คงช้ำใจกันเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องเข้มงวดแล้วก็เคร่งครัดขนาดนั้นก็เพราะว่าเรื่องของการของอาคารเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการเรื่องที่มีการต่อเติมดัดแปลงอาคารเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วก็เรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยในอาคารหรือว่าผู้ใช้อาคารแล้วก็รวมไปถึงเป็นความสงบสุขของชุมชนโดยรอบด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยนี่สำคัญมากเลยค่ะ หากยังจำกันได้นะคะก็เคยมีคดีมาที่ศาลปกครองกรณีที่มีการดัดแปลงอาคารสถานบันเทิงโดยไม่ไม่ทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ของกฎหมายนะคะแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายสิบรายเลยนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เศร้าสลดตรงตรงที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ก็เป็นที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงต่อเติมอาคารเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ย้อนกลับมาที่ประเด็นเรื่องของอำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นในการดำเนินการกับผู้ที่ดัดแปลงอาคารนะคะว่ามีอำนาจตามลำดับแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบได้ให้อำนาจแก่เจ้าพนักงานท้องถิ่นสามารถใช้มาตรการตามกฎหมายดำเนินการกับผู้กระทำการก่อสร้างดัดแปลงรื้อถอนหรือ ว่าย้ายอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมอาคารนะคะโดยให้มีอำนาจดังนี้นะคะประการแรกก็คือ มีคำสั่งให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองผู้ครอบครองอาคารดังกล่าวระงับการกระทำดังกล่าวนะคะแล้วก็ประการที่สองก็มีอำนาจที่จะออกคำสั่งห้ามไม่ให้บุคคลใด เอ่อเข้าไปใช้หรือว่าเข้าไปในส่วนใดๆของอาคารหรือบริเวณที่มีการกระทำดังกล่าวนะคะแล้วก็จัดให้มีเครื่องหมายแสดงการห้ามนั้นนะคะไว้ในที่เปิดเผยแล้วก็เห็นได้ง่ายณอาคารแล้วก็บริเวณที่เป็นอาคารที่พิพาทเนี่ยนะคะเอ่อนอกจากนี้แล้วหากเจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นว่าการกระทำดังกล่าวนะคะเป็นการกระทำที่เป็นกรณีที่สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ก็จะต้องออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารมายื่นคำขออนุญาตหรือว่าดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นกรณีที่กำหนดไว้ชัดเจนเลยนะคะในมาตรา สี่สิบเอ็ด ของกฎหมายควบคุมอาคารแต่ถ้าการกระทำดังกล่าวนะคะเป็นกรณีที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องได้หรือว่าเจ้าของอาคารเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะคะเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็มีอำนาจที่จะสั่งให้รื้อถอนอาคารนั้นทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะได้ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าต้องไม่เกินสามสิบวันนะคะอันนี้ก็กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบสอง แล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่มีการรื้อถอนอาคารภายในระยะเวลาที่กำหนดตามคำสั่งดังกล่าวอีกนะคะเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็อาจจะมีอำนาจในประการแรกก็คือยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งจับกุมแล้วก็กักขังผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นและในประการที่สองนะคะก็มีอำนาจดำเนินการหรือว่าจัดการให้มีการรื้อถอนอาคารดังกล่าวได้เองโดยจะต้องติดประกาศกำหนดการรื้อถอนไว้ในบริเวณนั้นไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะคะแล้วก็เจ้าของหรือผู้ครอบครองเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการเสียค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนอาคารดังกล่าวด้วยนะคะอันนี้ก็กำหนดไว้ชัดเจนเช่นกันนะคะตามมาตรา สี่สิบสาม ของกฎหมายควบคุมอาคารนอกจากนี้แล้วนะคะกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยก็ได้บัญญัติกำหนดบทลงโทษของผู้ที่กระทำการก่อสร้างดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็มีโทษตามมาตราห้า เอ่อ หกสิบห้า นะคะก็คือจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะแล้วก็หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่สั่งให้รื้อถอนอาคารที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สี่สิบสอง นะคะซึ่งซึ่งมีโทษตามมาตรา หกสิบหก ทวิก็คือจำคุก ไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะคุณสุนันท์คะ
ค่ะผอ.คะแล้วคดีปกครองที่ผอ.จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับขั้นตอนอย่างครบถ้วนไหมคะ
ค่ะกรณีต้องถือต้องถือว่ายังไม่ครบถ้วนนะคะก็เลยถูกฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของของรัฐเนี่ยนะคะละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายควบคุมอาคารกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะคะโดยผู้ฟ้องคดีนี้เนี่ยฟ้องว่าผู้ฟ้องคดีเขาเป็นเจ้าของที่ดินและอาคารสิ่งปลูกสร้างนะคะที่มีแนวเขตที่ดินติดอยู่กับอาคารพาณิชย์ของโครงการหนึ่งนะคะเอ่อต่อมาเนี่ยเจ้าของอาคารพาณิชย์ดังกล่าวก็ได้เอ่อซึ่งเป็นอาคารจำนวนหนึ่งคูหาเนี่ยก็ได้ดัดแปลงอาคารโดยผนังมีหน้าต่างช่องแสงแล้วก็ระเบียงอยู่ห่างจากเขตที่ดินของผู้ฟ้องคดีไม่ถึงสองเมตรนะคะผู้ฟ้องคดีจึงได้มีหนังสือร้องเรียนต่อนายกเทศมนตรีว่าอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดีได้ก่อสร้างดัดแปลงด้านหน้าของด้านหลังของอาคารนะคะโดยผนังอาคารเนี่ยมีระยะห่างจากแนวเขตที่ดินประมาณห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นซึ่งไม่ถูกต้องตามข้อห้าสิบของกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยกำหนดให้ผนังของอาคารที่มีหน้าต่างประตูช่องระบายอากาศหรือช่องแสงหรือว่า ระเบียงอาคารต้องมีระยะห่างจากแนวเขตที่ดินดังนี้นะคะกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นอาคารที่มีความสูงไม่เกินเก้าเมตรผนังหรือว่าระเบียงต้องอยู่ห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่าสองเมตรนะคะแล้วก็กรณีที่สองก็คืออาคารที่มีความสูงเกินกว่าเก้าเมตรแต่ไม่ถึงยี่สิบสามเมตรนะคะผนังหรือว่าระเบียงเนี่ยต้องอยู่จากเขตห่างห่างจากเขตที่ดินเนี่ยนะคะไม่น้อยกว่าสามเมตรเอ่อซึ่งในกรณีของอาคารพาณิชย์หลังนี้เนี่ยมีความสูงไม่เกินเก้าเมตรนะคะดังนั้นจึงต้องมีระยะห่างจากแนวเขตที่ดินอย่างน้อยสองเมตรเอ่อทีนี้หลังจากที่เอ่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้รับหนังสือร้องเรียนแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ของนายกเทศมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบแล้วก็พบว่าอาคารที่พิพาทที่เป็นซึ่งเป็นของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยได้มีการต่อเติมดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ปิดผิดข้อกำหนดของกฎหมายจริงนะคะ นายกเทศมนตรีจึงได้มีคำสั่งให้กรรมการบริษัทระงับการก่อสร้างจนกว่าจะได้รับใบอนุญาตแล้วก็ห้ามไม่ให้ใช้หรือว่ายินยอมให้บุคคลบุคคลใดเนี่ยเข้าไปใช้บางส่วนของอาคารรวมทั้งกำหนดให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตก่อสร้างภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งแล้วก็ได้ปิดประกาศคำสั่งดังกล่าวเนี่ยนะคะณบริเวณของอาคารที่พิพาทด้วย ซึ่งบริษัท ดังกล่าวที่เป็นเจ้าของอาคารเนี่ยนะคะเมื่อได้รับทราบคำสั่งแล้วก็เพิกเฉยนะคะไม่ดำเนินการตามคำสั่งนายกเทศมนตรีจึงได้มีคำสั่งให้บริษัทในฐานะเจ้าของอาคารที่พิพาทดำเนินการรื้อถอนอาคารในส่วนที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งนะคะแล้วก็ได้ไปปิดประกาศคำสั่งที่ประตูหน้าอาคารที่พิพาท แต่ปรากฏว่าเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่กำหนดในคำสั่งแล้วเนี่ยบริษัทก็ยังไม่มีการรื้อถอนส่วนของอาคารที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะถึงถึงแม้ว่านายกเทศมนตรีเนี่ยจะได้ดำเนินการตามลำดับขั้นตอนที่ว่านี้มาแล้วนะคะ ผู้ฟ้องคดีก็ยังเห็นว่านายกเทศมนตรีก็ยังคงละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติก็คือยังอาคารก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะคะจึงได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองขอให้ศาลมีคำสั่งแล้วก็มีคำพิพากษาให้นายกเทศมนตรีออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารที่พิพาทแก้ไขอาคารให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะคะภายในเวลาที่ศาลกำหนดค่ะคุณสุนันท์คะ
ค่ะแล้วอย่างนี้นายกเทศมนตรีมีข้อโต้แย้งคำฟ้องยังไงบ้างคะผอ.
ค่ะในกรณีนี้นะคะนายกเทศมนตรีนะคะซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีในคดีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อถูกฟ้องมาแบบนี้นะคะก็โต้แย้งคัดค้านเลยนะคะว่าไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเว้นเอ่อแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าแต่ประการใดนะคะเอ่อเนื่องจากว่าก็ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ขั้นตอนตามที่กฎหมายควบคุมอาคารได้กำหนดให้ปฏิบัติแล้วโดยนอกจากออกคำสั่งต่างๆดังที่ได้ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะเอ่อก็ยังได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเอ่อเจ้าพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับ บริษัทเจ้าของอาคารในความผิดฐานก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ฐานไม่รื้อถอนอาคารตามคำสั่งของนายกเทศมนตรีตามมาตรา สี่สิบสอง ด้วยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการจัดทำสำนวนการสอบสวนในคดีอาญาตามที่นายกเทศมนตรีได้แจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะให้พนักงานอัยการจังหวัดเนี่ยยื่นฟ้องบริษัทและกรรมการบริษัทแล้วนะคะคุณสุนันท์คะ
ค่ะคือข้อกล่าวหาของผู้ฟ้องคดีหรือว่าข้ออ้างของผู้ถูกฟ้องเนี่ยใครจะมีเหตุผลชอบด้วยกฎหมายมากกว่ากันนะคะตรงนี้หลายท่านคงอยากทราบแล้วนะคะและเมื่อศาลปกครองสูงสุดท่านรับฟังแล้วเนี่ยท่านมีความเห็นในกรณีนี้ยังไงบ้างล่ะคะผอ.
ค่ะในคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็ได้พิจารณาแล้วก็วินิจฉัยข้อเท็จจริงต่างๆแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงพิเคราะห์ข้อกฎหมายด้วยแล้วเนี่ยก็เห็นว่าคดีนี้ แม้จะมีข้อเท็จจริงที่รับฟังได้ว่าภายหลังจากที่ได้รับหนังสือร้องเรียนของผู้ฟ้องคดีแล้วนายกเทศมนตรีซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตราสี่ของกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยนะคะก็ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายดังกล่าวเข้าไปตรวจสอบอาคารที่พิพาทจนได้ความว่าอาคารที่พิพาทมีบริษัทแห่งหนึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็ครอบครองอยู่นะคะแล้วก็ได้ต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นแล้วเนี่ยนายกเทศมนตรีก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ และมาตรา สี่สิบเอ็ด ของกฎหมายควบคุมอาคารโดยมีคำสั่งให้กรรมการของบริษัท ดังกล่าวเนี่ยระงับการก่อสร้างห้ามใช้หรือยินยอมให้บุคคลใดใช้อาคารทั้งหมดหรือบางส่วนและให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตก่อสร้างภายใน สามสิบ วันนับแต่วันวันที่ได้รับคำสั่งรวมทั้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนะคะโดยมีคำสั่งให้บริษัทแห่งนี้รื้อถอนอาคารที่พิพาทภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง ทีนี้ แต่เมื่อว่าศาลได้ฟังข้อเท็จจริง อีกอีกส่วนนึงนะคะก็คือเมื่อได้ดำเนินการเมื่อบริษัทเนี่ยได้ได้รับคำสั่งแล้วเนี่ยไม่ดำเนินการรื้อถอนในส่วนที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับคำสั่งของนายกเทศมนตรีกรณีนี้จึงเป็นหน้าที่ของนายกเทศมนตรีนะคะในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่จะต้องไปดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดต่อไปก็คือตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ยนะคะ ในมาตรานี้เนี่ยได้กำหนดว่าจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งจับกุมและกักขังผู้ที่ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นและก็ให้ดำเนินการให้แล้วก็จัดให้มีการรื้อถอนอาคารดังกล่าวเมื่อปรากฏว่านายกเทศมนตรีไม่ได้ดำเนินการตามมาตรา สี่สิบสาม ที่กำหนดให้ต้องปฏิบัติ โดยเพียงแต่ไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับบริษัทและกรรมการของบริษัทในความผิดฐานก่อสร้างดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่สั่งให้รื้อถอนอาคารที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันเท่านั้นนะคะกรณีนี้จึงต้องถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีก็คือนายกเทศมนตรีเนี่ยนะคะละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติศาลปกครองสูงสุดจึงได้มีคำพิพากษาให้นายกเทศมนตรีนะคะปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง โดยดำเนินการหรือจัดให้มีการรื้อถอนอาคารที่พิพาทในส่วนที่ก่อสร้างดัดแปลงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงหรือในข้อบัญญัติท้องถิ่นให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดค่ะคุณสุนันท์คะ
ค่ะ แม่ฟังดูแล้วคือถึงแม้ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยปฏิบัติแล้ว แต่ยังไม่ครบถ้วน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่อย่างนั้นใช่ไหมคะผอ.
ใช่ค่ะคุณสุนันท์คะคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ได้สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าแม้ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะกฎหมายเนี่ยกำหนดให้ต้องปฏิบัติแก่เจ้าเจ้าของอาคารผู้กระทำผิดแล้วแต่ว่าหากไม่ดำเนินการให้ครบถ้วนตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดทุกอย่างเนี่ยนะคะก็ยังต้องถือว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติอยู่นั่นเองนะคะคดีนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องและครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยค่ะคุณสุนันท์คะ
ค่ะ
แล้วก็คดีคดีนี้นะคะก็เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะคุณสุนันท์และคุณผู้ฟังคะ
ค่ะผอ.อยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมสักหน่อยไหมคะ
ค่ะในเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารนี่นะคะก็ขอเรียนคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากฎหมายมีเจตนารมณ์ที่จะคุ้มครองความปลอดภัยสาธารณะและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะคะดังนั้นกฎหมายจึงมีข้อกำหนดที่เข้มงวดแล้วก็มีรายละเอียดที่ผู้ขออนุญาตก่อสร้างจะต้องดำเนินการไว้อย่างชัดเจนนะคะในส่วนของฝ่ายเจ้าของอาคารที่ก่อสร้างแล้วก็ดัดแปลงต่อเติมโดยไม่ชอบด้วยกฎเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยแม้ว่าอาคารจะมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วมีการดำเนินการเปิดดำเนินการหรือว่ามีการซื้อขายโอนเปลี่ยนมือไปแล้วนั่นนะคะก็ต้องถือว่าอาคารนั้นยังคงก่อสร้างโดยผิดกฎหมายอยู่นะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดหากไม่สามารถแก้ไขหรือว่าดำเนินการให้ชอบด้วยกฎหมายได้ก็จะต้องรื้อถอนกันต่อไปนะคะก็ฝากเป็นข้อคิดสำหรับผู้ประกอบการด้วยนะคะแล้วก็ในตอนท้ายนี่นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานศาลปกครองนะคะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้คู่กรณีหน่วยงานทางปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนนะคะที่ประสงค์จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเข้าใช้ระบบงานคดีอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งรองรับการดำเนินคดีตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มต้นก็คือการยื่นฟ้องแล้วก็การพิจารณาพิพากษาการยื่นอุทธรณ์ไปจนถึงสิ้นสุดการบังคับคดีนะคะโดยท่านสามารถลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเพื่อขอรับบริการแล้วก็ยื่นฟ้องคดีได้ทางหน้าเว็บไซต์ของศาลปกครองที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท แอดมินคอร์ท ดอท go และก็ dot th นะคะ หรือว่าปรึกษาวิธีการลงทะเบียนได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หมายเลข หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ ค่ะ คุณสุนันท์และคุณผู้ฟังคะ
ค่ะแม่เดี๋ยวนี้จะพึ่งพาศาลปกครองนี่เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้อำนวยการ
ใช่
กลุ่มสนับสนุนวิชาการคดีปกครองสำนักวิจัยและวิชาการสำนักงานศาลปกครองดร.อภิญญาแก้วกำเนิดสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะผอ.ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง